อ่ะ multi ที่3นะครับ ถือว่าวันนี้ดวงมานะ ใช่ป่าวะ มันง่ายซะเหลือเกินอะ <laughs> คือมันได้ง่ายซะเหลือเกินอะ3 multi กูได้เนี่ยไม่กอด โอเคนะครับผม โอ้
มา multi แรกนะครับผม ลุย มาขอเห็นทองเลยเห็นทองแล้วคือจบเลยนะ multi แรกเนี่ย ทองนะทองนะห้ามม่วงนะ หมายกอดม่วงโอเคเฟกนะมึงเปิดมามีแสงสีทองโผล่จบเลยนะต้องมีเฟกนะเว้ย นี่ไงเฟกเอาไงมาลุ้นกันใช่ไหม ตัวแรกเลยเหรอ บิสนิทใช่ไหมวะ
先生と一緒の最後まで行こうぜ。
ไม่ได้อย่างนี้สิวะ
期待してるね。
yes วู้ โอ้ย ดีใจได้ไม่สุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นร้อนไหนเมื่อกี้อารมณ์มันกำลังพุ่งขึ้นมาแล้วแต่ปากกูบอกว่าไม่ไหวกูปวดมากแบบไม่ไหวจริงก็ได้มาแล้วเว้ยโอเค จะ4นะครับทีละซิงเกิลเลย มาแล้วโอ้โห อาจารย์ได้โปรดละท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ Let's go! Yeah! Woohoo! Wow! Let's go! เอาเรื่อง <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ ตั้งแต่ผมเล่นโฮงไกสตาร์ตั้งแต่แพท 1.0 มาเนี่ยกูยังไม่เคยหลุด rate ตู้ตัวละครตัวไหนแม้แต่ตัวเดียวเลยให้มันได้อย่างนี้สิวะ ที่หลุด rate เนี่ยก็มีแต่หลุด rate ตู้ไลโคเท่านั้นแหละตู้ตัวละครกูไม่เคยหลุดเลยโอ้พระเจ้า thank you ไปกันต่อนะครับผมที่ multi ที่2นะ ลุย loading นานดาวน์ loading นานอย่างนี้มันหมายความว่าเน็ตกูกากหรืออะไร มันหมายความว่าเน็ตกูกากหรือกูได้ทอง ดูสิ แปะ ดาวน์ loading นานอย่างนี้มันหมายความว่าเน็ตกูไม่ได้กากมันหมายความว่ากูได้ทองยังไงล่ะและทองตัวนี้เนี่ยต้องเป็น tier นะเว้ย มาลุ้นกันนะครับผม ต้องใช้แล้วต้องมาเนี่ยมันต้องมาแล้ว
NANI? Oh shit. Here we go again.
Nice.
ว้าวว้าว ว้าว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 เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทองหนึ่งตัวยังพอว่ามึงให้ทองกูมา3ตัวเลยเหรอ เฮ้ย flashback ตู้นากากลับมาเลยที่ผมเปิดตู้ไปแล้วมันได้ทอง3เนี่ย ตู้เทียกูเปิดได้ทอง3 what เฮ้ยวันนี้ดวงกูมาขนาดนั้นเลยเหรอบ้าบอนะ โอ้โห ถ้ามันต้องใช้เทียแหละมาขนาดนี้มันต้องออกแล้วโอ้โหทอง3อะไรวะ เฮ้ยนานๆทีกูได้ทองติดๆกันอย่างนี้มันบ้าบอมากเลยนะเว้ย ทอง3ตัวเลยเหรอ What มิสลิสดูดิว่าใช่หรือเปล่านะครับผม แล้วมันใช่ไงโอ้โห อ่ะ
一番幸
มา อีก2ตัวเนี่ยทองอีก2ตัวไอ้เหี้ย บ้านะ นี่กูจะดวงดีเกินไปปะเนี่ยทอง3จริงเหรอ อ่ะดูสิถ้ามัน tier อีกสองตัวที่เหลือถ้ามัน tier เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้อีก multi หนึ่งเลยปลด3ไปเลยเอา background มาเลย ถ้ามันจะได้ขนาดนั้นนะ อ่ะดูสิอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยจะใช่หรือเปล่านะครับผม
美味しいもの食べに。
เฮ้ยบ้าน่ะทอง 3 เลยเว้ย
おじさん、美味しいもの食べに行こう。
พิวกิมโอ้ my god พิวกิมเข้ามาแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมกับโนอา
人間どもは
เชี่ย
全員私の後ろに隠れて。
แม้แต่พิวกิมตัวละครที่ออกยากที่สุดในเกมก็ออกให้กูด้วยเนี่ย What the hell man อะไรครับเนี่ย เทล่าโอเคโอ้โหใครครับเนี่ยเทล่า อ้าวโนอาวอลลุ่มนะครับผม
はい。あんたが新しいマネージャー。
โอ้โหเชี่ยแม่งคุ้มว่ะ
よろしくね。
ไอ้เหี้ย กูเปิดอย่างนี้ทุกคลิปได้ไหมเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ทุกคลิปได้ไหมแบบ ทองมา3ตัวตู้ rate up เนี่ยแบบแม่งมา3ตัวทุกรอบเนี่ยกูจะดีใจมากเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย
それじゃ、よろしく。武装点。
บ้าบอ
ペロートを忘れていますか？
อะไรครับเนี่ย ทอง3จริงๆ เฮ้ย โอเค multi ที่2นะ ไป
冒険があなたを待っていますよ。
มา แล้ว กูขอโคเมโกะแล้วจบเลยคือโคเมโกะเนี่ยโคตรเก่ง เก่งสุดๆอ่ะ ขอโคเมโกะแล้วจบเลยแล้วผมจะไม่เปิดเพิ่มเลยนะรู้ป่ะ คือผมจะไม่เปิดเพิ่มเลยนะถ้าเป็นโคเมโกะแต่ถ้าเป็นตัวละครหนึ่งของ
私はうまいも
ใครนะ เมลใช่ไหมเมลเนี่ยก็น่าจะเปิดเพิ่มนะครับผม
見慣れた景色。
ขอโคเมโกะและจบเลยนะ คือโคตรเก่ง
狙った普段から計算が好きなんだ。
โคเมโกะ ออกแค่หน่อยได้โปรดละมา
動きやすいからね。話
เป็นไง Let's go
食い物いっぱい。
ไม่ได้ยากว่ะคลิปนี้ไม่ได้ยากเลยขอบคุณมาก thank you ว่ะ
Wow. No! Nice.
แล้วคือตัวดีไงมันเก่งไงมันเลยอยากได้ไง5แล้วนะอุ้ยนานๆทีผมเสียเยอะเว้ยนานๆทีเจอที ใช่เปล่า easy 5 multi ด้วยกันนะครับผมโอ้โห เยอะโคตรเสียเยอะมากนะครับเฮล่าแต่ก็ได้มาแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับจังหวะนี้ งั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมกับ multi สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ลุย เวจิต้าฟิลไหมฟิลไหมฟิลไหมฟิลหรือเปล่า ว้าว Let's go ฮัลโหล ทำไมได้อย่างนี้ดิวะ โอ้โห ไม่ได้เห็นมาตั้งนานแล้ว เนี่ยทำไมมึงไม่ออกให้โววายกู โววายเนี่ยนะของดีชิบหายทำไมมึงไม่เคยออกให้กูเลย โอ้ยไอ้วิจิโตบูนั่นน่ะไอ้ฟิวชั่นสมาสูนั่นน่ะไอ้โกฮังฟิเจอร์นั่นน่ะทำไมมึงไม่ออกให้กูเลยพูดแล้วก็หงุดหงิดแต่ก็ได้แล้วนะครับโกคูตัวใหม่เอาอาร์เทเลส เย้ ไป เฮ้ยการันตีหน้าตู้แม่งคุ้มจริงว่ะ ไอเชโด mechanic ใหม่ขอบคุณมากกูบอกเลยว่าคุ้มจริงโอ้อันนี้น่าจะตันไปแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด เนี่ยขอบคุณว่าเกม ตัวสุดท้ายแล้วนะโอเคคือตัวการันตีหน้าตู้นั่นแหละนะครับผมไปต้อนรับเขากันเลยดีกว่านะครับมา โอ้โห yes LR โอ้ มือยังทองว่ะมือกูยังทองอยู่โอ้ขอบคุณมาก โก โอ้โหโลเวอร์ โอ้โหซอสแมน โอ้โลเวอร์ เวอร์อยู่ไหน โอ้มูชู โอ้บิชอป ไพเรต ใครครับเนี่ยตัวอะไรครับเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อูเอซุกิเคนชินนะครับผมไม่รู้นะว่าเก่งไหมอยู่ต้องไปดูด้วยนะ คัตโซโคทัสึ อุ้ย ใครครับเนี่ย ลูซิเฟอร์ the Fallen ลูซิเฟอร์ว่ะ เวทลิฟเตอร์นะครับ ไซโชหมดแล้วยังวะ หมดแล้ว อูเบอร์2ตัวเว้ย ชีช